สวัสดีคุณทุกท่านฮะวันนี้เราก็พบกับพี่ดากอนคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเองเดียวนะฮะแต่ที่ใหม่นั่นก็คือโอ้โห แสนคน ที่ใหม่นั่นก็คือนี่ฮะแอปใหม่ที่ ที่เราก็จะมารีวิวนี่ฮะเป็นแอปแอปอะไรก็ไม่รู้นะไปเราไปเริ่มเล่นกันเลย ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Weight Lifter Simulator อะไรกัน สุ่มห้องเข้าไปเล่นเลยเราไม่ต้องเลือกห้องนะเพราะกูขี้เกียจนะฮะ ใช่ผมขี้เกียจ <laughs> ผมขี้เกียจก็เลยอยากจะ ห้องนี้จะมีคน เอ็กซ์ ดี Shop พี่ก็เล่นมาได้ระดับเบฮามอตแล้วนะครับ ว้าวนะฮะดีมากนะ เอ็กซ์ ดี ก็เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมา ทำคลิปไอ้นั่นด้วยนะคลิปแบบรีวิวนะ รีวิวแต่งตัวนะฮะแต่งตัวเป็นไฟเดนนะฟังกี้นะแต่ตอนนี้เรายังไม่ทำนะ อืม ยกน้ำหนักด้วยความเก่งกาจและสมดุล <laughs> เรียบร้อยตาย กูขำทำไมวะ มาทุกคนนะเราไปกันต่อเลยนะฮะอันนี้เราก็อยู่ระดับเบฮัมมัดนะครับอืมหล่อเท่ ใช่ฉันหล่อเท่โอ้โห ว้าวนี่มันอะไรนะ ซิสุโกะซาสึเกะอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ชื่อแล้วก็ฆ่าทิ้งเลยละกันนี่แน่ เค โอ อยู่ด้านล่างเขาเลยละกันตอนนี้กระตุกหน่อยๆนะ เพราะว่ามันมาบังกูใช่มาบังกูทำไม เออมา เราจะฆ่าคนนี้เออเราอยู่ระดับอะ เฮ้ยทำไมเราเขาห้าวจังวะเราอยู่ระดับ แท้งของเราแท้ง แท้งห้าวมากนะ ขอต่อยหน่อยแท้ง แท้งหนีไอออน ขอยกนะอืมยกแขนนะ นี่คือการขโมยนะของ แทงนะเออมีสติ๊กฉันชอบสติ๊ก สวัสดีนะน้องสติ๊กฉันขอต่อยน้องสติ๊ก น้องสติ๊กนึกว่าเก่งมากนะนึกว่าเก่งมากไงน้องสติ๊กนึกว่าเก่งมากเลยไง อ่านะเดี๋ยวเราขอเอาที่กระทืบพื้นก่อน โอเค มามาแล้วนะครับที่กระทืบพื้นนะ กระทืบพื้นอามาหิตนะ เดี๋ยวเราโยนหนักตรงนี้นะ เออ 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 ที่คนนั้นมัน ร่างกายกากนะเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไปกำจัดเขาดีไหมฮะ นี้พี่จะสี่หมื่นอยู่แล้วนะพี่จะทำให้ตัวเองสี่หมื่นไปเลย ตอนนี้รอบข้างยังไม่มีใครมาโจมตีมาบุกเรานะ ตอนนี้เขา เรากำลังจะแบบซิทอัพด้วยความเหนื่อยล้านะอืม เหนื่อยมากนะแบบ ก็ พี่แต่งตัวไฟเดนฟังกี้มีอีกไม่กี่วันนี่แหละของคลิปแต่งตัวไฟเดนฟังกี้นะ พี่จะให้พี่จะสุ่มตัวแล้วกันว่าพี่จะเอาตัวไหนนะ นี่นะเพราะว่ามีหลายตัวมากมีทั้งแม่ชีมีทั้งเฮกมีทั้ง คุณพ่อมีทั้งคุณแม่มีทั้งเลมอนเดมอน มีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนนะ โกเวน มีทั้งแบบ อืม นั่นแหละโคตรเยอะทุกคนนะวิตตี้ก็มีนะฮะ วิตตี้เทสสุดเลยเอ้ยเฮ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 ้ย ชิโนบุชิโนบุชิโนบุไปทำร้ายคนอื่น มึงโดนกูได้ชิโนบุ ไม่ทำร้ายคนอื่นเก่ง เก่งมากเหรอ เก่งมากแล้วห้าวเก่งมากแล้วห้าวโอ้ตัวเบอเริ่มเทิมมากระโดดโอ้โห แล้วไอ้หนู ไอ้หนุ่มน้อยเอ็งคิดผิดแล้วนะไอ้หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยขอต่อยหน่อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยนี่เดินเร็วจริงๆ ทำไมเอาไอ้อะไรเนี่ย โอ้ยทำไมหนุ่มคนนี้เขาเดินเร็วขนาดนี้ แม่งไม่สนใจโลกเลยนะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะหนีไปไหน ไอ้หนุ่มวิ่งเร็วจังวะไม่ตามก็ได้วะ โอ้เสียเวลาซิทอัพอะ ต่อ ลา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 เดี๋ยวสักเดี๋ยวเดี๋ยว นะเดี๋ยว เดี๋ยวสักครั้งนะพี่จะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะ แต่ตอนนี้ครับเพื่อนพี่ยังไม่ออนไลน์ เพราะเพื่อนพี่นอนหลับแล้วนะของฟี่แล้ว เพื่อนพี่เขานอนดึกเออนอนดึกแต่ว่าเขาควรจะนอนเร็วนะเขาออนไลน์เร็ว เพื่อนพี่ชื่อว่า ไม่รู้ไง ไอ้นั่นแหละเออผมก็ไม่รู้ว่าตอน ตอนนี้ยังประมาณ เจ็ด sub อยู่เลยลูกของเราจะถึงสิบ sub เนี่ยพี่จะได้ทำ คิว แอนด์ เอ สักที ดูนะครับเรายังไม่ได้ทำ คิว แอนด์ เอ กันเลยนะครับเนี่ยโอ้เย ดีมาก เออเป็นไงล่ะ เสียงอาร์คสุด epic นะฮะใช่ เสียงอาร์คสุด epic ฉันชอบมากนะเสียงอาร์คสุด epic นะฮะอ่า พี่เขาเก่งมาก พี่โอ้ยได้ได้ได้ ทำไมพี่หมุนตัว พี่เขาพี่เป็นตัวเล็กว่ะเยโดเยโดเยโด พี่พี่มาสู้ผมหน่อยดิพี่ พี่ยกหนักพี่ ยกหนักแล้วพี่เก่งเหรอ พี่ ผมไม่ต่อยผมพี่พี่ เอามีตีนเหรอไม่ตีนผมก็มีนะครับพี่ส้นทีนมหาลัย เออเห็นไหมครับส้นทีนมหาลัย ทีมหาลัยเห็นไหมครับ พี่เออเลยครับ <laughs> ค้างกันเลยทีเดียวผมค้างเลย แล้วสตรีมหาลัยทีเดียวนะค้าง ไม่ วิ่งไปไหนอ่ะไอพวกออนเอาพี่คนนี้อีกช้าแฟนกู <laughs> ได้เวลาฆ่าคนระดับเทพ วิ่งก็ดีไว้ช้าโอ้โห เก่งมากอะใช่ไหม เก่งมากแล้วเลือดไม่ลดเลยสักกะแอะโอ้โหไออ่อน คือ บดิโอ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดลดแล้ว มาได้เวลากระทืบซ้ำ โบเข้าไป เจอให้โดนให้โดนไม่หายแต่เราจะตายด้วยนะเราจะตายไม่นะเราแพ้ระดับแทงไม่ได้หนีหนีหนี <laughs> ไออ่อน อ่อนจริง ลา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  ออกกำลังกายตรงนี้ดีกว่าไม่มีใครมายุ่ง โอ้เย่ baby โอ้เย่ baby ออกกำลังกายแบบ วู้ฮู้ อือ หวัดดีชิโนบุมันจะลังจะไปทำชิโนบุคือแบบอืม ชิโนบุทำลายโลกก็ได้ ดีมากเลยชิโนบุ ไปฆ่าคนอื่นทำไม ต้องโดนแล้วชิโนบุเนี่ยผมรำคาญตามากเลย ไอเนี่ยไอเนี่ยก็รำคาญตา ไอฆ่ามัน มันเปลี่ยนเป็นตัวเล็กใช่ไหม ชิโนบุออกจากเกมทำไมอ่ะ นอนมั้ง เฮ้ยมีคนใช้ด้วย คนใช้ ไม่ขอขอตอบโต้เขาหน่อยดิ คนไทย โอเคเพียงแค่นี้แหละ ลาลาลา เขาไม่รู้ว่าเขาจะออกคลิปต่อนะ เออ เออ แกรอฉัน จะตายแล้ว มันจะตายอยู่แล้ว แต่เราวิ่งช้าทุกคนนะยังไม่ได้อะไรวิ่งได้ห้าสิบเองอะ มันวิ่งหกสิบแน่เลยมันวิ่งหนึ่งร้อย เออต่อยแม่งเลยต่อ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 ย พี่เขาจะไปไหนไม่พี่จะไปไหน G G S D C G D ไปไหน แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ ซี จี อะไรก็ไม่รู้ ซี จี เอ็กซ์ ดี ที่ผมยังเห็นแวบๆอยู่เลย พี่พี่ พี่ได้หาเรื่องไปทั่วบ้านทั่วเมืองหรือนี่ หาเรื่องดีนะตายซะ ที่ผมยังเห็น ซี จี อยู่เลยตรงนี้ เออไม่รู้นะ ไม่รู้เลยเสร็จมากเลย โอ้ย เพิ่มมาเรื่อยๆแล้วทุกคน อือหือเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เย่เย่ เย่ออกกำลังกายธรรมดา โคตรเก่าเลยเว้ย อุ้ย เชดอือหือแค่คนอื่นใช่ไหมจะเราไม่ได้ลาลาแค่คนนี้ อีกรอบนึง ชิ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  ทำร้ายตาสาทีนะฮะไอคนนี้ก็หาเรื่องเหลือเกินนะหาเรื่องอยากตายนะ อยากตายครับอยากตายครับอยากตายครับพี่อยากตายครับโดนระดับเชียนข้าว เออดีดีดีฉันทำกำลังกายใกล้ๆเองแล้วกัน กลัว ไอ้นี่เอง ระดับแชมเปี้ยนฉันชอบระดับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโปรปะเนี่ยโปรปะเนี่ยโอ้โหแม่งวาร์ปได้ โปรอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยนึกว่าเราตายทุกคนนะเราเลื่อนรถแค่ติ้วเดียว มันนี่เองทำให้เราเลื่อนรถใช่ไหม มันทำให้เราเลื่อนรถใช่ไหม ก็ผิด นี่นี่ต่อย มันจะเดี้ยงแล้วต่อยอีกเป้เดียวก็จะเดี้ยงเลยเอาหนีไปไหนฉันตามแกอยู่นะ ฉันตามแกอยู่ ฮ่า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 นี่นี่เอา อ้าวมันนิ่งมันนิ่งมันออกเกมแน่เลย นี่ไงว่าแล้ว ฆ่าแล้วมันอ่อน ให้เวลากระทืบปืนมาทำอะไรแล้วมั้ย เออแล้วเรากายล่างตัวใหญ่ไว้ เออพอเราได้เวลา เออไปเรารอให้ขึ้น ขึ้นขึ้น กระทืบพื้นมาค่ะพี่เขาก็จะทืบพื้นเลยขอกระทืบมาสิพี่ มาแล้วพี่ผมจะกระทืบแล้ว เยี่ยงสิครับเบ้งเข้าไป ไม่เดี่ยงได้ไงเนี่ย ไม่เดี่ยงได้ไงไม่เดี่ยงได้ไงโอ้ยต่อยทำไมเนี่ยโอ้ยจะตายจะตายโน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 หนีหนี หนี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 ไอ้เปียกมันจะฆ่าเรา เปียกระดับ monster เลยล่ะ เออ อือหือ มันไม่ใช่ระดับอ่อนนะนะ ระดับ monster มันระดับ monster เลยนะ แต่ว่ามันมันอะไรนี่นะให้เลื่อนเราเต็มหมดละ อุ้ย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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับมี มีไม่อยากจะยุ่งด้วยโหพี่นี่เก่งมากเลยนะมอน monster อะ monster เก่งอะ monster โอ้โห monster เก่งวิ่งนะ วิ่งแล้วบ๊ายบาย แกวิ่งตามเราไม่ทันหรอก เราไปเซียนวิ่งเว้ย ออกกำลังกายธรรมดานะโอ้โห พี่คนนี้เขาขับตาจริงๆฮะ ขับตาดีจริงๆ แต่ขับตาดีจริงๆอ่าตาย อ่าตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายเยอะ ถ้าเขาจะใช้ได้เราไม่ฆ่าแล้วเราออกกำลังกายดีกว่า เอ้ยคนนั้นมันจะแย่งคิวเราแย่งคิวเราไม่ดีนะมันจะแย่งคิวเรามันจะแย่งคิวเรา ไม่ ต่อยมึงเดี๋ยวต่อยมึง มึงไม่ต่อยคนนั้นทำไมนะ ตายอะ สองคิว สองคิวบอกแล้วอย่ามาซ่ากับดากอน ถ้าถ้าอยากมีชีวิตต่อก็อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง เย็บ เย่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  ออกกำลังกายธรรมดาธรรมดาโอ้โหคนนี้ก็คนไทยว่ะ คนไทยเหรอครับคนไทยแล้วผมจะปล่อยเหรอครับ นี่คนไทยแล้วผมจะปล่อยเหรอครับคนไทยแล้วผมจะปล่อยเหรอครับ
หมายถึงความเป็นหญิง เราก็มีมากขึ้นมาหน่อย ไม่รู้ว่า
โหดไหมครับเรา
ต่อไปจะเป็นยังไง
คนไทยแล้วจะปล่อยเหรอ คนไทยด้วยกันแล้วก็ต้องมีสู้กันหน่อยๆโหคนนี้ออกกำลังกายแบบ เดี๋ยวเราไปดูเขาใกล้ๆดีกว่าเลย วิ่งวิ่งวิ่งรอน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  เราไม่ได้ฆ่าเองนะเรามาดูเฉย เรามาช่วยเอง แล้วมันมาต่อยเราอ่ะโอ้โหมึงต่อยผิดคนแล้วต่อยผิดคนแล้วต่อยผิดคนแล้ว ทุกคนนะเขาต่อยคนที่ระดับอีพิกแบบนี้นะ โอ้ เอามาเชียร์คนนี้นะสู้ๆอ่า
พวกมังกรกลางขอแพ้ฉุนจิน
นี่ทำไมอ่ะเอาเชียร์เฉย
รู้สึกหลงเป็นหลงความสว่างไปหมดโชคดีที่นักรบตีเขาไปแล้วไม่งั้นไม่กล้าที่จะไปคิดจริงๆไม่รู้ว่าพวกเขาถือเป็นยัง้ไงกันบ้าง
เอาเชียร์เฉย อ่ะพิมพ์มาให้ สู้ สู
ในที่สุดก็มาหากันเจอแล้ว ไม่เกิดขึ้นไม่ได้
สู้สู้นะ
จะไปไหนหรือเปล่า
เราเป็นกำลังใจให้
จะพี่เอ๋
เราเป็นกำลังใจให้เขาใกล้ๆเลย
ไม่เป็นไร เจอเอฟฟี่กับลูกเสือนะ เจอมาแล้ว แต่ลูกที่หนีไปอีกแล้วก็หนีไป
เขาปีอะไร ของเรา
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เขาวิ่งอะไรของเขาน่ะท่าอะไรของเขา
ไม่
ครับพี่ พี่โป โอเคคนนี้เขากำลังวิ่ง ท่าเทพกำลัง
แต่พอความจริงเด็กไม่เป็นคนที่หลายคน
วิ่ง จับจับจับ ออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยนะครับเนี่ย
แต่ว่าการคนที่รักษาไม่ได้อยู่ดี เพราะการให้ความรักของมังกรอยู่บนเขาตะวัน
เราก็จะมาถึงเรา
ถ้าเขาจะรักษา อาจารย์เจอพวกเขาจะมีเรื่องเด็กแน่
ออกกำลังกายอย่างรวดเร็ว
เข้ามาช่วยกันดีกว่าแต่มีศัตรูอยู่รอบทิศ
พี่ โอ้เขาออกกำลังกายธรรมดานะฮะ
ข้าถึงจะไปอยู่สิ่งใด
ออกกำลังกายธรรมดา
ตอนนี้ดีกว่าตอนนี้ลูกเสือก็ยังปลอดภัย
ออกกำลังกายธรรมดา
เราไปหยุดของเราแล้วก่อน
ว้า
ไปช่วยอาจารย์ที่เด็กกับศิษย์พี่เจอกับนี่
วทะลุไปไหนวะ โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นะฮะบ๊ายบาย ตึ๊กก่อนที่เราจะลาไปนะฮะ อืมนะคนนี้เขาบอกว่า อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
เรียกว่าเจ้าว่าศิษย์พี่จะไปไหน
ใช่แต่เสียงมันตลกมากเลยฉันไม่ชอบเสียงคนนี้ฉันไม่ชอบเสียงคนนี้ฉันไม่ชอบเสียงคนนี้ฉันจะฆ่าแก
พี่เป็นคนน่าสงสาร
ฉันจะฆ่าแก
เขาเป็นหลงตัวแน่
ฉันจะฆ่าแกชิบหายแล้วกูจะตายเอง
ข้าจะไม่ให้มันโกกับเจอที่รังก่อนนะ ข้ากับลูกเสือจะปลอดภัยกันไหม
อะไร
ทีนี้อาจารย์จะให้ท่านไว้รับ
สวัสดีครับผมวิ่งเร็วกว่าคุณล้านร้อยล้าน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 ร้อยล้านเท่า วิ่ มีคนบ้าโอเคค่ะบ๊ายบายครับทุกคน เต้นโชว์ซะหน่อย เราจะเต้นโชว์ให้ทุกคนดูเอง มา ได้เวลา dance ได้เวลา ได้เวลา dance แล้วทุกคน dance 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 ฮะ ต้องยืนก่อนฮะแล้วก็แต่ได้เอา อ่ะ dance ไม่ได้ ต้องยืนก่อน dance อย่างนั้นมันจะ dance ไม่ได้ dance ไปเลย นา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  ตาตา ตืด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 แอะตืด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  ตืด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